น่าอับอายขายขี้หน้าแบบสุดๆเลยทีเดียวหลังจีนออกโรงตำหนิการให้สัมภาษณ์ของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของไทยอย่างรุนแรงเนื่องจากไปปากแซบกล่าวหาเขาก่อนโดยเพจสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนเผยแพร่ข้อความว่าคำกล่าวของโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยตามรายงานของสื่อไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมมีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของไทยได้มีคำกล่าวอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาในซินเจียงของจีนและการส่งผู้ที่เข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมายกลับประเทศจีนสถานทูตจีนประจำประเทศไทยจึงต้องคัดค้านอย่างหนักและแสดงจุดยืนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทางประเทศเคารพและปกป้องสิทธิมนุษยชนพลเมืองจีนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนาและทางประเทศปกป้องกิจกรรมทางศาสนาตามปกติสิ่งเหล่านี้มีกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญจีนและเป็นนโยบายของรัฐบาลจีนด้วยเสรีภาพในการนับถือศาสนาของชาวมุสลิมในซินเจียงของจีนได้รับการรับประกันอย่างสมบูรณ์คำกล่าวที่ว่าปัจจุบันรัฐบาลจีนรื้ออัลกุรอานและภาษาอาหรับออกทั้งหมดนั้นไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ความเป็นจริงอย่างเด็ดขาด สอง เมื่อสิบกว่าปีก่อนมีพลเมืองจีนบางส่วนถูกยุยงและหลอกลวงโดยกลุ่มก่อการร้ายและกลุ่มกำลังต่อต้านจีนในต่างชาติและลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายซึ่งผู้ที่ถูกส่งกลับประเทศจีนนั้นได้รับการจัดการตามกฎหมายสิทธิตามกฎหมายของพวกเขาได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างสมบูรณ์และพวกเขาส่วนใหญ่ก็ได้กลับคืนสู่สังคมและดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขคำกล่าวที่ว่าไม่มีใครรู้ชะตากรรมของพวกเขาเชื่อว่าถูกฆ่าตายไปแล้วทั้งหมดเป็นการกลับเท็จเป็นจริงปั้นน้ำเป็นตัวและเป็นคำโกหกอันชั่วร้าย ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวขอโทษเพื่อนเก่าเหล่าเผิงโหย่ด้วยที่ทำให้ระคายเคืองใจคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้คิดเช่นนี้คนไทยบางคนเท่านั้นที่คิดในทางลบขอให้เรานึกถึงวันดีเก่าๆของเราเพื่อนเก่าแก่ที่มีร่วมกันมาแล้วเดินหน้าไปด้วยกันขอโทษจากใจอีกครั้งปล.กรรมการสิทธิมนุษยชนของไทยจะแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างช่วยลาออกไปได้หรือไม่ยังมีสปิริตบ้างหรือไม่ และไม่ใช่แค่อาจารย์อานนท์เท่านั้นที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ เมื่อไปส่องคอมเมนต์ของชาวเน็ตบอกเลยว่าเดือดยิ่งกว่า เช่น คณะกรรมการสิทธิ์ในไทยไม่ต่างกับกลุ่มก่อการร้ายที่คอยยุยงเยาวชนไทย ให้เข้าใจผิดในหลายเรื่อง รวมถึงการปล่อยข่าวปลอมและปั้นน้ำเป็นตัว ให้ร้ายมิตรประเทศอยู่เป็นประจำ ไม่ใช่แค่อุยกูร์ครับ องค์กรสิทธิ์พวกนี้หนุนโจรใต้ด้วย ผมเชื่อแถลงการของสถานทูตจีนเคยเดินทางไปจีนหลายครั้ง เข้าใจสังคมจีนมากขึ้น ไม่ได้เลวร้ายน่ากลัว อย่างที่สื่อตะวันตกและ เอ็น จี โอ ที่รับเงินสนับสนุนจากฝรั่งตะวันตกกล่าวหาใส่ร้าย อยากให้ทางการจีนพิจารณาขึ้นแบ็คลิสต์คนไทยที่ปล่อยข่าวลือข่าวเท็จแบบนี้ด้วย เพราะถือว่าทำให้คนไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือในสายตาต่างชาติเช่นกัน เราทุกคนรู้ว่า เอ็น จี โอ คือเหลือบไรคอยบั่นทอนชาติเรามาตลอดตอนที่ท่านมาแล้วกล่าวตำหนิเราเราไม่โกรธเลย แต่เราอายมาก อายที่รัฐบาลของเรามัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะดูแลชาติบ้านเมือง ขอโทษจากใจครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ